โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโต๊ะคอมที่ผมใช้ทำงานหรือเล่นเกมนะครับผม ในงบประหยัดประหยัดมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผม ผมก็จะเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แอบไว้ ที่ขอบโต๊ะนะครับ อาจจะโผล่มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็โอเคครับ เมาส์ผมก็จะใช้เป็นเมาส์ไร้สายนะครับผมเพื่อลด สายบนโต๊ะให้น้อยลงนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดผมก็จะใช้แบบมีสายครับ ครับผม ส่วนเคสคอมนะครับ เคสคอมผมก็จะไว้ด้านล่างนะครับผม เคสคอมจะไว้ด้านล่างนะครับ จัดโต๊ะคอมงบประหยัด ฐานวางจอนะครับทำเองนะครับ ฐานวางจอซื้อแผ่นไม้ในมิสเตอร์ DIY 90 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ใช้กล่องโทรศัพท์นะครับผม เป็นขานะครับ สามารถเก็บคีย์บอร์ดเข้าไปด้านในได้นะครับ โอเคครับ เก็บคีย์บอร์ดเข้าไปได้นะครับ เรียบร้อยเมาส์ก็ได้นะครับผม โอเคครับมันเรียบร้อยดีนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ